สวัสดีค่ะน้องเบอรี่ Kids-Dธรรมดีนะคะ วันนี้น้องเบอรี่จะพาทุกคนมาดูวิธีการปอกข้าวโพดนะคะ นี่อันนี้จะเป็นนี่น้ำอันนี้นะคะ ก็เราก็ให้ปอกทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแกะพวกใยอันนี้ออกนะคะ ใยก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้เสียงน้องเบอรี่ก็จะแหบหน่อยนะคะ นี่ แกะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะให้มันไม่เหลือใยก็ได้นะคะ ทุกคน แกะให้มัน แกะให้มันแบบว่าอะไรนะ แกะมันแบบว่าเหลือนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องแกะให้มันหมดๆนะคะ <coughs> นี่นะคะน้องเบอรี่เด็ดมาสามอันเด้อ อันนั้นก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าอันอันที่เหลือนะคะทุกคน แล้วก็จะมีสองอันนะคะ นี่ก็จะแกะไปอย่างนี้เลย เหลือสักประมาณนี้ก็พอได้แล้วนะทุกคน นี่นะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ